สาม
เฮ้ยเป็ดใครวะเป็ดเพื่อนกัน
โอ้ปลากะพงยักษ์ครับ ตัวนี้ประมาณสองกิโลได้ไหม
ได้จ้า
โอ้
ที่ยังไงเอ่ย
หอบมา
ใหญ่มาก
อยู่งั้นแหละ
ใหญ่ที่สุดในโลก
อ้าย
โอ
มา
้ โอ้โหใหญ่มากเลย
อืม
ดูครับดูครับ ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
ยกขึ้นมาเลยบิว เออ นั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ม้วน แล้วก็หมุน เออ ค่อยๆค่อยๆไป พี่ปุดดูดูเบ็ด โอ้
ใหญ่มาก
พี่บิวจะเล่นซะหน่อยเหอะ
อื้อหือทำไมอะตัวเล็กอะ
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับนี่
ไม่สามารถบอกได้
เอ้ยบอกได้
ได้
อืม บอกได้ไหมบอกเพศได้ไหม
เขาเป็นเซียนปลานะ
อุ้ยมันยังไม่ออก
เอ้าแล้วดูยังไงว่าว่ามันจะออกครับ
ดูท้องมันไง ดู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 ตูดมันอะ
โอ้ โหใหญ่มากเลย
เนี่ยดูเนี่ย
มันจะมีกระเดือยออกเหรอ
เออ
อ๋อ
เออ ถ้าตัวผู้มันจะมีเดือยออก
สันนิษฐานว่าตัวนี้ประมาณสองกิโลได้ไหม
สองกิโล เนี่ยประมาณ